สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพรวหัสยาอิสริยะเสรีกุลอีกเช่นเคยกับรายการที่นี่มืออาชีพ รายการที่จะสร้างโอกาสสร้างความก้าวหน้าให้กับคนในอาชีพ กับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพค่ะ และแน่นอนนะคะว่าขึ้นชื่อว่ารายการที่นี่มืออาชีพทั้งที เราก็ต้องให้กูรูในวงการมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้ไปชมพร้อมกันค่ะ
พูดถึงธุรกิจอาหารนะครับในประเทศไทยเนี่ยถ้าในห้างเนี่ยมีธุรกิจทั้งหมดประมาณ ห้าแสนกว่าล้าน ธุรกิจของซานตาเฟ่เองตอนนี้คือ ยี่สิบ ปีแล้วซานตาเฟ่เรานะครับเรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง สาขา รวมพนักงานทั้งหมดเนี่ยเกือบ สามพัน คนนะครับซึ่ง สามพัน คนเนี่ยผมว่าในแง่การที่เราจะดูแลคน สามพัน คนเนี่ยไม่ยากหรือไม่ง่าย แต่ว่าเราเองเราจะต้องดูว่าเราสามารถให้คุณค่านอกจากเงินนะครับเพราะในแง่ของการที่เราให้พนักงานก็คือเงิน แต่นอกเหนือจากเงินเนี่ยเราก็ให้ในสิ่งประสบการณ์ เราคิดถึงพนักงานเป็นหลัก เพราะพนักงานเนี่ยเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สามารถทำให้ธุรกิจเรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับ การดูแลนะครับมีสองเรื่อง เรื่องหนึ่งคือเรื่องจิตใจ เรื่องสองคือการที่ให้ความรู้นะครับ เพื่อที่ทำให้พนักงานเนี่ยมีความรู้ดีขึ้นมากขึ้น สามารถสร้างสมประสบการณ์นะครับ แล้วเติบโตขึ้นได้
ในการฝึกอบรมของพนักงานเนี่ยทางบริษัทเนี่ยเล็งเห็นว่าพนักงานต้องมีความรู้ในการทำงาน เพื่อให้มาตรฐานของร้านเนี่ยดี พนักงานมีความรู้บริการลูกค้าได้ดี เราเลยต้องมีการฝึกอบรมมาตรฐานการปฏิบัติงาน ทั้งส่วนของบริการและก็ส่วนของงานครัว การที่เขาได้รับรองคุณวุฒิวิชาชีพ จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยมันเป็นการการันตีอย่างหนึ่งว่าบริษัทให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะระดับพนักงานที่อยู่หน้าร้าน หรือเป็นทีมผู้จัดการที่จบไม่สูง เช่นจบมสามมหกแต่เขาสามารถไต่เต้าเติบโตขึ้นมาเป็นระดับผู้ช่วยผู้จัดการร้าน หรือผู้จัดการร้านได้ ฉะนั้นมันก็มีส่วนสำคัญมากในการรับรอง คุณวุฒิวิชาชีพของเขา นะครับ
ปัญหาที่ยังคงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับแรงงานไทย คงจะเป็นเรื่องของทักษะที่มีของบุคลากรที่ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ผู้ประกอบการได้จำเป็นที่ต้องมีคุณวุฒิวิชาชีพเข้าไปการันตีและพัฒนารวมถึงการยกระดับให้เขามีความรู้ มี skill ที่มากขึ้น มีความรู้ความสามารถและทันต่อยุคต่อสมัยมากยิ่งขึ้นสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพให้การสนับสนุนและตอบโจทย์ในการพัฒนาบุคลากร อันนี้แหละค่ะคือความเป็นมืออาชีพที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเราสามารถที่จะตอบโจทย์ให้คุณได้ เพราะสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพที่นี่เรามืออาชีพค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวช่องทางธุรกิจอาชีพที่แพรวนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมท่านไหนต้องการทราบรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม อย่าลืมค่ะ เข้าไปดูตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ และเช่นเคยวันนี้แพรวและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ